สวัสดีกุ้มชาวซานองฮาลองชิลวันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับคนที่น่าสงสาร แต่ว่าเขาไม่ได้น่าสงสารแบบว่าทุพพลภาพหรือว่าพิการหรือว่าด้อยในโอกาส หรือว่ายากจนข้นแค้นไม่ใช่ แต่คนที่น่าสงสารคนนี้มันเกิดจากคนปกตินี่แหละแต่เมื่อเขาหลังจากการอาการดิกะอากานิเกา เรียบร้อยแล้วคนที่น่าสงสารคนนั้นก็เกิดขึ้น เหตุการณ์แรกที่ทำให้รู้สึกว่าน่าสงสารที่สุด มันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะที่ผมเห็นเต็มๆเลยก็คือคนคนนั้นเนี่ยเขากลับมาจากทำงานวันศุกร์พรุ่งนี้จะเป็นวันเสาร์เขาก็กำลังจะชิลกับชีวิต หรือว่าชิลกับการที่จะได้พักผ่อนในวันเสาร์กลับมาปุ๊บเขาถอดรองเท้าแล้วก็กำลังจะเดินย่ำเข้าบ้าน ก็มีเสียงเรียกออกมาจากผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าบังถอดกางเกงก่อนจะซักทั้งๆที่เขาคนนั้นน่ะเหนื่อยมากเลยเขาก็ต้องยินยอมที่จะถอดกางเกง เพื่อที่จะเอาไปให้ผู้หญิงคนนั้นน่ะซัก หลังจากนั้นเขาก็ใส่ผ้าขาวม้าแล้วก็ขึ้นไปบนเตียง หลังจากที่เขาเหน็ดเหนื่อยมาเขากำลังจะเอนตัวนอน พอนอนไปบนเตียงปุ๊บเฮ้ยบังนอนไม่ได้นะยังไม่ได้อาบน้ำเลอะเทอะเตียงยับหมดละเขาก็ต้องลงมานอนที่ข้างเตียงเขาก็กำลังจะกินขนมบังอย่ามากินขนมในห้องนะมันเลอะ shot feel มากเลยซึ่งพรุ่งนี้วันเสาร์ไงนึกออกป่ะเฮด โอ้โหโคตรสงสารเขาเลยเขาก็เลยจำใจที่จะต้องอมขนมแล้วก็ไปเคี้ยวนอกห้องนี่คือเหตุการณ์แรกและเหตุการณ์ที่2พอเช้าวันเสาร์ได้เกิดขึ้นผู้หญิงคนนั้นน่ะเขากำลังจะเอาตะกร้าลงไปข้างล่างเพื่อที่จะซักแต่เขาเอาตะกร้าไปแค่ใบเดียว ผมอยู่ข้างล่างนะไม่ใช่ผมนะผู้ชายคนนั้นน่ะเขาอยู่ข้างล่างเขากำลังนอนเปสบายๆชิลๆดูนกดูไม้อยู่ใต้ถุนเพราะว่าเป็นวันหยุดนี่ใช่ป่ะเฮดเป็นวันหยุดบังขึ้นไปเอาตะกร้าถุงเท้าจะได้ซัก
ผู้ชายคนนั้น ใช่
shot feel เหมือนกันเราก็ต้องขึ้นไปเอาไม่ใช่เราใครก็ไม่รู้ขึ้นไปเอาตะกร้าเพื่อที่จะเอาเสื้อผ้ามาให้ผู้หญิงคนนั้นซักแต่ก็ทำดีแล้วแหละเขาก็ยังซักให้พอซักเสร็จหน้าที่ของผู้ชายคนนั้นก็คือการตากผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมเขาจะต้องแยกด้วยระหว่างบังเสื้อยืดอะไม้แขวนเสื้อสีชมพูนะแต่ผมอะแต่ไม่ใช่ผมนะ แต่ไม่ใช่ผมผู้ชายคนนั้นเขาก็เอาเสื้อยืดแขวนด้วยไม้สีชมพู ซึ่งเสื้อยืดจำเป็นที่จะต้องแขวนไม้สีเขียวก็สลับกันผู้ชายคนนั้นเขาก็ต้องรื้อใหม่หมดเลยรื้อใหม่หมดเลย เหนื่อยวะ รื้อใหม่หมดเลยก็ต้องมาแขวนตามที่เขาบอกเสื้อตัวนี้จำเป็นที่จะต้องแขวนแบบนี้เสื้อตัวนั้นจำเป็นที่ต้องแขวนแบบนั้นและพอทำหลังจากนั้นเสร็จ บางจ้าอยากออกไปข้างนอกทั้งๆที่เป็นวันเสาร์ ก็ต้องไปกับเขา นี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสงสารของผู้ชายคนหนึ่งแต่ว่าความเป็นระเบียบของชีวิตผู้ชายคนนั้นน่ะมันก็มีมากขึ้นแต่สิ่งที่มันหายไปก็คือความอิสระ แต่ถามว่าสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยเพราะอะไรก็เพราะว่าเขารักเราไงเขาอยากให้เราเป็นระเบียบเป็นผู้เป็นคน และผู้ชายที่น่าสงสารคนนั้นน่ะ
ใครวะ
ก็มึงกับกูไงเฮ็ด